การเอางานที่เอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยเขาไม่คุณไปจ้างเขาไม่ได้หรอกเลิกดูถูกคนแล้วยิ่งทำให้การประเมินการวิเคราะห์สถานการณ์มันยิ่งผิดไปใหญ่แล้วอย่างนายกเนี่ยให้กำลังใจตำรวจเนี่ย
มันผิด ครับ
เป็นห่วงเจ้าหน้าที่โทษทีฮะเด็กอายุ15ที่ถูกยิงเนี่ยคุณเคยดูแลอะไรไหม
อืม
ไม่เคยดู
เคยแสดงความห่วงใยไหม
อืม
แทนที่จะมาดูแล
อืม
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มีเด็กบางคนโดนลูกหลงด้วยซ้ำไม่ใช่บอกว่าเป็นม็อบ
ครับ
คือนายกให้ท้ายตลอดไง
อะไรเงี้ย ไม่เคยไปดูแลรัฐบาลไม่เคยไปดูแลตำรวจสมัยนี้อำนาจเยอะมาก
แต่
คือข้ออ้าง
พี่ชู ครับ
คือบอกว่าคือเราก็ย้ำอีกทีว่ามันแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้คือผมเข้าใจแหละว่าตำรวจเจอมา2 เดือนใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำงานเชิงรุก
อืม อืมอืม
ด้วยการบุกเข้าไปปราบบ้างบุกเข้าไปรื้อบ้างทำแต่ทั้งหมดมันแก้ไม่ได้ฮะ
ครับ
มันทุกซอกทุกซอยอ่ะ มันสามารถ ซ่อนตัวอะไรได้หมดแหละคือถ้าเขาจะเล่นจริงๆอ่ะมันลักษณะแบบนี้เนี่ยประยุทธ์ไม่เคยเจอ
ฮะ อืม
บอกเลยว่าคุณบอกว่าความสงบจบที่ลุงตู่แต่การรับมือ
กับ
การต่อสู้แบบนี้คุณไม่เคยเจอ
คุณรับมือผิด
แล้วมันมีแต่จะบานปลาย
ใช่
มีแต่จะบานปลายมันไม่ใช่แค่ผู้ชุมนุมเท่านั้นตำรวจด้วย
ครับ ครับคือถ้ายังไม่ปรับยุทธวิธีมันก็มีสิทธิ์ที่จะรุนแรงมากกว่านี้นะฮะพลตำรวจตรีจิรสันต์ระบุนะครับว่าสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงเนี่ยนะฮะ คาดว่าจะจับกุมได้เร็วๆนี้เบื้องต้น คาดว่าเป็นผู้ร่วมชุมนุมมีจำนวนผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้น4คนแต่ขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานก่อนเนี่ยนะครับ
ก็อ้างว่าไม่ใช่ยิงกันเอง แน่ มีรีบกันไว้ก่อนเลยนะชาวบ้านก็สงสัย
ครับครับ
ไม่ใช่ตำรวจยิงกันเอง
แต่ที่คนเนี่ย
เพราะว่า คฝ.ไม่ได้ใช้อาวุธจริง
ครับ แต่ที่คนจำนวนมากเนี่ยออกมาแล้วว่าโอ้โหนี่นายกออกมา แสดงความเป็นห่วงอีกแล้วเหรอเนี่ยที่พี่ชูพูดเมื่อกี้
นายกด้วย ประวิตรด้วยทั้งประยุทธ์ประวิตรคือ ก็ไม่ใช่นายกหรอกธนกรตามใบสั่ง
ฮะ
เขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้ไมโครโฟนเหรอ
หรือเปล่ามันทำไมไมโครโฟน มันดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อ่ะ
คงชนะหรอกนะ
คือ
สมัยหน้าเปลี่ยนชื่อไหมเนี่ย
ครับคือไหนๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยาก
เปลี่ยนนามสกุล
<laughs> เราอะอยากให้พูดทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะคือแต่ว่าในที่นี้เนี่ยคุณธนกรเปิดเผยอย่างเดียวว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ที่รับบาดเจ็บนะฮะโดยสั่งให้ทีมแพทย์และผู้บังคับบัญชาเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดและขอประณามการใช้ความรุนแรงถือว่าไม่ใช่ชุมนุมอย่างสันติ โอ้โหนี่นะฮะ
แล้วใครใช้ความรุนแรงกว่า ตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าอ๋อผู้ชุมนุมเนี่ยพอบอกว่ามีระเบิดขวดอะไรแล้วใช้อะไรก็ได้เลย ใช้อำนาจอย่างไรก็ได้เลย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ตำรวจก็มีกรอบของกฎหมายตำรวจเมื่อไหร่จะ ปฏิบัติเกินกรอบของกฎหมายคือโจร แต่เรามันมีการให้ท้ายมากทั้งรัฐบาลให้ท้ายให้ปูนบำเหน็จความดีความชอบ เนี่ยแล้วก็พอเวลาไปฟ้องพอจะไปฟ้องกับอัยการกับศาลอะไรต่างๆนี่ยากเย็นแสนเข็ญมาก แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยเป็นเหมือนแบบไม่มีปากมีเสียงแต่มา
ครับ
เนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้คือยังไงเขาก็ยังมาอยู่ นะทั้งที่ถูกปราบขนาดนี้นะแล้วไม่มีตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงนะไม่สามารถมีใครเป็นตัวแทนได้จริงๆแล้วคุณจะไปว่าไงคือบางคนหาว่าจ้างมาอะไรมาใครมันไปจ้างได้เนี่ยเด็กกลุ่มเนี้ย
ก็ถ้าจ้างได้ก็จ้างให้สงบดิ
ก็รัฐบาลน่าจะมีเงินอัดนะ
สบายต้นทุนถูกกว่าเยอะ
ทหารงบรับงบตำรวจอะไรพวกนี้
กระสุน สบาย
กำลังจะบอกให้เขาเจียดงบมาให้หน่อยอย่างนี้เหรอ
มัน จ้างไม่ได้หรอกของแบบนี้
ตำรวจมีงบอยู่เต็มกระเป๋าไปหมด
ฮะการเอางานที่เอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยเขาไม่คุณไปจ้างเขาไม่ได้หรอกเลิกดูถูกคนแล้วยิ่งทำให้การประเมินการวิเคราะห์สถานการณ์มันยิ่งผิดไปใหญ่แล้วอย่างนายกเนี่ยให้กำลังใจตำรวจเนี่ย
มันผิด ครับ
เป็นห่วงเจ้าหน้าที่โทษทีฮะเด็กอายุ15ที่ถูกยิงเนี่ยคุณเคยดูแลอะไรไหม
อืม
ไม่เคยดู
เคยแสดงความห่วงใยไหม
อืม
แทนที่จะมาดูแล
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มีเด็กบางคนโดนลูกหลงด้วยซ้ำไม่ใช่บอกว่าเป็นม็อบ
ครับ
คือนายกให้ท้ายตลอดไง
อะไรเงี้ย
อืม
ไม่เคยไปดูแลรัฐบาลไม่เคยไปดูแล
จริงๆถ้านายกลงไปดูแลจะได้ใจด้วยนะ
ก็มัน
ก็จริงๆเด็กที่ตกแฟลตที่ดินแดงเขาบอกว่าตอนหลังก็ไม่ใช่ม็อบหรอกแต่มันก็เหมือนมีการเข้าใจผิดกันวิ่งไล่กันอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอฮะอ๋อก็คือวิ่งวิ่งไปด้วยฮะ
แล้วตกไป
นั่นกรณีที่ตกจากหลังคา
อ่า
ตกจากหลังคา